สวัสดีค่ะ พบกับชั่วโมงข่าว Voice News เวลา สิบนาฬิกากับดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ ในช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์น้ำที่คลองมหาสวัสดิ์นะคะ ซึ่งระดับน้ำที่คลองมหาสวัสดิ์ยังคงไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีอย่างต่อเนื่อง โดยมีระดับน้ำสูงที่ประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึง สอง เมตร ในขณะที่เขตตลิ่งชันอีกด้านหนึ่งของคลองมหาสวัสดิ์มีระดับน้ำท่วมขัง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร และลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เราไปติดตามรายงานสดเรื่องนี้จากคุณจินภาสมโนค่ะเชิญค่ะคุณจินภา
ตอนนี้ดิฉันอยู่บนสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ ซึ่งสะพานแห่งนี้นะคะ เป็นสะพานที่เป็นจุดแบ่งระหว่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรีค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสล่องเรือเข้าไปในคลองมหาสวัสดิ์ก็พบว่าในเขตของบางกรวยจังหวัดนนทบุรีน้ำท่วมค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ ค่ะจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาดิฉันได้ล่องเรือเข้าไปในคลองมหาสวัสดิ์ที่เป็นจุดแบ่งระหว่างกรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรีค่ะด้านซ้ายคือเขตตลิ่งชันหรือกรุงเทพมหานครนะคะส่วนด้านขวาเป็นอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะที่ฝั่งขวาบางกรวยน้ำลดลงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะจากรอยคราบน้ำที่ปรากฏอยู่ค่ะแต่ว่ายังคงมีน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรอยู่หรือท่วมที่ชั้นหนึ่งของบ้านซึ่งน้ำที่ท่วมมาจากคลองมหาสวัสดิ์นะคะที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ตรงจุดนี้แม้จะมีการสร้างคันดินเพิ่มเติมในส่วนจุดนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ในพื้นที่ตรงฝั่งของบางกรวยค่ะ ส่วนอีกฝั่งเป็นเขตตลิ่งชันนะคะด้านซ้ายตรงนี้พบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะชาวบ้านยังอาศัยอยู่ได้บนชั้นสองของบ้านเช่นกันค่ะแล้วก็พบว่าระดับน้ำในส่วนของฝั่งซ้ายซึ่งเป็นเขตตลิ่งชันตรงนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังแต่ว่ายังคงอยู่ในระดับที่ประชาชนยังสามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ คลองมหาสวัสดิ์เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้น้ำท่วมสูงในฝั่งจังหวัดนนทบุรีมานานเกือบหนึ่งเดือนแล้วค่ะภายในก็ท่วมสูงพอสมควรชาวบ้านบอกว่าในพื้นที่ค่อนข้างท่วมสูงพอสมควรค่ะประมาณสองเมตรหรือประมาณหนึ่งช่วงตัวคนพอสมควรค่ะแม้ระดับน้ำจะลดลงแต่ยิ่งเข้าไปภายในของเขตอำเภอบางกรวยก็ยังพบว่าน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ค่ะ ค่ะด้านหลังเป็นถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปอำเภอบางกรวยบางใหญ่ของจังหวัดนนทบุรีค่ะจะเห็นว่าน้ำยังคงท่วมถนนกาญจนาภิเษกอยู่ค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาดิฉันได้ล่องเรือเข้าไปภายในคลองมหาสวัสดิ์จุดที่มีประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์หลายๆจุดด้วยกันนะคะพบว่าในส่วนของประตูระบายน้ำของสำนักการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครรวมทั้งฝั่งของประตูระบายน้ำของกรมชลประทานมีทั้งที่ปิดและที่เปิดค่ะซึ่งความคืบหน้าเราจะกลับมารายงานให้ให้ทราบนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณจินภาค่ะและนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่ริมคลองมหาสวัสดิ์นะคะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งระดับน้ำก็ยังสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรเลยทีเดียวนะคะประชาชนก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมอยู่ค่ะในชั่วโมงข่าว Voice News เวลา สิบสองนาฬิกาเราจะกลับมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรวมถึงประเด็นข่าวที่น่าสนใจอื่นๆกันอีกครั้งค่ะ